สำหรับผู้ที่เกิดลัคนากรกฎ สัปดาห์นี้ท่านจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนขึ้น ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านยังคงโคจรในลักษณะที่กระตุ้นพลัง ด้านความรู้สึก ความผูกพัน และความห่วงใยต่อคนรอบข้างเป็นพิเศษ ท่านอาจรู้สึกไวต่อคำพูดของผู้อื่น หรือรับรู้อารมณ์รอบตัวได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเพราะหัวใจของกรกฎนั้นมีความเมตตา และผูกพันกับครอบครัวหรือบ้านอย่างลึกซึ้ง บางครั้งแม้สิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นในบ้าน ก็สามารถกระทบใจท่านได้ลึกยิ่งกว่าที่คนอื่นจะเข้าใจ กรกฎอ่อนไหวใจเมตตา ครอบครัวสำคัญเหนือสิ่งใด ระวังเรื่องอารมณ์นะเพื่อนเอ่ย ถ้าไม่ระวังมันจะเชย ในช่วงเวลานี้สิ่งที่โดดเด่นสำหรับท่านคือความรักในบ้าน และการใช้เวลากับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการดูแลบ้านเรือน พูดคุยกับคนในบ้าน หรือทำกิจกรรมง่ายๆที่เติมเต็มใจ ท่านจะค้นพบความสุขจากสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจน ด้านการงาน ท่านที่ทำงานประจำจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะหากงานของท่านเกี่ยวข้องกับการดูแล บริการ หรือช่วยเหลือผู้อื่น งานจะก้าวหน้าอย่างราบรื่น เจ้าของธุรกิจก็มีเกณฑ์ที่ดี โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เครื่องดื่มหรืออสังหาริมทรัพย์ ส่วนฟรีแลนซ์ท่านจะได้รับงานที่ต้องใช้ความใส่ใจ ความประณีต หรือการดูแลคนอื่น และสำหรับผู้ที่กำลังหางาน มีโอกาสดีในการได้งานที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความมั่นคง และความรู้สึกเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ในเรื่องการเงิน รายรับของท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็มักจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือความต้องการภายในบ้าน เช่น การตกแต่ง ซ่อมแซม หรือซื้อของใช้ที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ความรักช่วงนี้จะเน้นไปที่ความเข้าใจ ความเห็นใจ และการอยู่เคียงข้างกันอย่างจริงใจ หากท่านมีคู่ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปสู่ความมั่นคง อาจถึงขั้นมีการวางแผนสร้างครอบครัว ส่วนท่านที่ยังโสด มีเกณฑ์พบคนที่น่าสนใจในบริบทที่อบอุ่น เช่นในกิจกรรมครอบครัว งานเลี้ยง หรือแม้แต่ในพื้นที่ใกล้บ้าน โชคลาภของท่านในสัปดาห์นี้อาจมาจากผู้หญิง หรือจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้าน ที่ดิน หรือคนในครอบครัว บางเรื่องที่ดูเป็นเพียงของในบ้าน อาจกลายเป็นแหล่งโชคที่ท่านคาดไม่ถึง สุขภาพควรระวังในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร และอาการที่เกี่ยวข้องกับหน้าอกหรือเต้านม รวมถึงความเครียดที่เกิดจากการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว ท่านอาจต้องหาวิธีปลดปล่อยอารมณ์ในทางที่ปลอดภัย เช่นการพูดคุย หรือการทำกิจกรรมเบาๆ ในเรื่องของบริวารบ้านและทรัพย์สิน ท่านได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนอย่างดี บริวารให้ความเคารพ มีโอกาสดีในการปรับปรุงที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งการซื้อรถใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านการใช้งาน และความรู้สึกมั่นคงในชีวิต อย่างไรก็ตามสิ่งที่ท่านควรระวังในช่วงนี้ คือการปล่อยให้อารมณ์พาไปมากเกินไป หรือการรับภาระทางใจที่มากเกินกว่าจะจัดการคนเดียว บางเรื่อง การขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการเปิดใจให้กับความเข้าใจใหม่ ๆ ในช่วงเวลาที่หัวใจของกรกฎอ่อนไหวต่อโลกภายนอก การกลับมาเชื่อมโยงกับบ้าน ครอบครัว และความรักเล็กๆ รอบตัว คือสิ่งที่จะคอยประคับประคองใจท่าน ให้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แท้จริง
บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก AI นะคะคำทำนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆ ไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใส แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ